ไม่แน่ใจว่าหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าขนหรือไม่เพราะหญ้าขนแต่ละพันธุ์มีลักษณะต่างกันบางพันธุ์มีขนบางๆนุ่มๆบางพันธุ์ขนแข็งและหนาขณะที่บางพันธุ์ก็ไม่มีขนเลยผมไปเจอหญ้าชนิดนี้ขึ้นอยู่บริเวณคลองใกล้บ้าน จึงลองคัดเลือกเอาเฉพาะต้นที่ไม่มีขนลำต้นใหญ่อวบแข็งแรงมาทดลองปลูกในแปลงบริเวณสวนยางพารา พื้นที่ที่เลือกปลูกเดิมเป็นบริเวณที่ปลูกหญ้าในไว้แต่หญ้าในเจริญเติบโตไม่ดีนัก เนื่องจากอยู่ใต้ร่มเงาของต้นยางพาราพอเปลี่ยนมาปลูกหญ้าที่อยู่ในตระกูลเดียวกับหญ้าขนพบว่าหญ้าเจริญเติบโตได้ดีมากใบแน่นต้นหนา และคลุมดินได้ดีดูแล้ว น่าจะเหมาะกับสภาพพื้นที่ร่มแบบนี้มากกว่าหญ้าใน เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ได้ลองใช้งานจริงมาหลายครั้งจนสามารถสรุปความรู้สึกไว้ได้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม